เอาจริงไหมสัมภาษณ์เรื่องความรักนี่คือที่แรกเลยนะ
จริงป่ะ
ไม่เคยพูดเลยเพราะว่าแบบรู้สึกพูดเรื่องนี้ไม่เก่งเลยอะ
ก็อาจจะต้องพูดนะเพราะว่า พี่กับเฟยอ่ะมัน special มากอ่ะ
โอเคโอเค
พี่เนี่ยนะพี่จะบอกให้พี่กับพี่ปั้นเนี่ยเป็นเหมือนพี่ชายสองคนที่จะคอยดูแลน้องสาวได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
ใช่
มันต้องผ่านพี่ก่อนว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ย
เออ
ที่มันจะมาอยู่กับน้องพี่ มันมั่นใจได้ยังไง
เอาเรียกว่าในอุดมคติดีกว่า
อืมอุดมคติ
ก็อยากให้แบบเป็นคนที่แบบไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน
แบบเจฟไหมแบบเจฟ
ไม่อันนั้นเขาแบบเป็นแบบเหมือนมันแบบพระเจ้าเจมส์แก
เอาพระเจ้าเจฟ
พระเจ้าเจฟเลย
แต่ว่า
พระเจ้า
พระเจ้าจอร์จ
ไม่หรอถ้าเอาความเป็นจริงอะอยากได้คนที่แบบคล้ายๆกันก็คือแบบเดินทางท่องเที่ยวเหมือน
อ่า
อ่
กันแบบว่าแบกป
อืม
า
งแบกเป้ได้และเข้าใจวิถีชีวิตของเรา
อันเนี้ย อันเนี้ยจากภายใน
อย่าลืมติดตาม อี พี อื่นๆของ TAG เพื่อนเที่ยวได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ